ในช่วงตรุษจีน การขนส่งสินค้าของทางรถไฟของจีนนั้นขยายตัวอย่างต่อเนื่อง เป็นการสนับสนุนอันสำคัญต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนและห่วงโซ่การผลิต ก่อนหน้าตรุษจีนที่โกดังหวงชุน ศูนย์ขนส่งสินค้าที่ตั้งอยู่ใกล้กับเขตต้าซิงของกรุงปักกิ่ง สินค้าชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า ข้าวของเครื่องใช้ อาหาร และน้ำมัน ถูกขนส่งมาจากกวางโจวเพื่อมาลงตลาดเมืองหลวงในช่วงเทศกาลด้วย ในขณะเดียวกัน เส้นทางรถไฟขนส่งถ่านหินสำคัญต่างๆ ก็ได้เพิ่มจำนวนขบวนขนส่งระดับหมื่นตันมากขึ้นในระหว่างช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาด้วย โดยขนส่งถ่านหินสำหรับกำเนิดไฟฟ้าจำนวน หกหมื่นสองพัน ตู้ต่อวัน มากกว่าตรุษจีนของปีที่แล้วถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จนประกันการทำฮีตเตอร์ให้ประชาชนในช่วงฤดูหนาวได้ทันทีและเพียงพอ ซึ่งในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมา การรถไฟของจีนนั้นได้จัดรถขนส่งสินค้าเฉลี่ยต่อวันจำนวนกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ตู้ มากกว่าตรุษจีนปีที่แล้วถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ช่องทางขนส่งสินค้าที่เชื่อมกับภาคตะวันตกและพื้นที่ติดทะเลนั้น ขนส่งสินค้าเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจน โดยได้ขนส่งสินค้าทั้งหมดจำนวนถึง เจ็ดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ตู้มาตรฐาน